สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะปุริมก็จะพาทุกคนมาสานลายสองตั้งนะคะลายสองตั้งขึ้นจากตรงนี้แล้วก็ทำตกกาบตรงนี้นะคะทุกคน ทำตีนเต่าข้างบนนี้นะคะ ขึ้นลายสองแล้วก็ทำ ตีนเต่าตรงนี้นะคะหรือ
นะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นลายสองตั้งขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ก็มาดูนี่ ดูตรงนี้นะคะ ให้เขาขึ้นเป็น ตัว V แล้วก็แยกตัวนี้เอาตัวนี้วางไว้ข้างบน ส่วนตัวนี้เป็นคู่ กับตัวนี้ก็ วางลงไปข้างล่างนี้นะคะ ข้างหลังเนี่ย เสร็จแล้วก็ยกสองตัวนี้นะคะ จะเป็นหนึ่งสองสามก็ยกตัวที่สองกับตัวที่สาม เข้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ มายกตัวนี้ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้นะคะ ยกตัวที่สองกับสาม แล้วก็ถอยหลังอีก ยกตัวนี้ แล้วก็ยกตัวสองกับสาม แล้วก็ยกสองตัวข้างหลัง นะคะ จะเป็น ตัว V ขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกตัวนี้ ทำแบบนี้ไปจนครบรอบเลยนะคะทุกคน แล้วก็เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะคะ นี่ แล้วก็มาจับตรงนี้ เดี๋ยวจะเริ่มสานรอบที่สองนะคะทุกคน ก็จะเอาเส้นนี้ไว้ข้างหน้า แล้วก็ เอาเส้นนี้ไว้ข้างหลัง นี้นะคะ เส้นนี้ไว้ข้างหน้า เส้นนี้ไว้ข้างหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เส้นเหมือนเดิมนะคะ ก็ ยกสองเส้น แล้วก็ถอยมาสองเส้น แล้วก็ ยกตรงกลางสองเส้น วางลงทีละเส้นนะคะ แล้วก็ยกข้างหลังสองเส้น ยกตรงกลางสองเส้น แล้วก็ยกเส้นหลังสองเส้น แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กลางสองเส้น แล้วก็ยกเส้นหลังสองเส้น สลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้จนครบรอบเหมือนเดิมนะคะ เหมือนรอบรอบที่หนึ่งนะคะ
เอาเอาสองเส้นนี้ขึ้นมาเห็นบ่นี่ นี่มันจะเป็นสี่นี่เห็นบ่ นี่ แล้วมาจกตัวนี้ขึ้น เอาทั้งขอบนี่ ตัวนี้บ่ทันได้มานำหมู่ ก็เอาลงไป ลงไปหนึ่ง บัดสุดท้ายมาจกกลาง แล้วก็ถิ่มลงไปหนึ่ง แล้วก็มาจกขอบ ถิ่มลงไปบึบสองอีเลย เด้
นี่นะคะ หลังจากที่เราสานลายสองตั้งเสร็จแล้วนะคะ สานลายต่อลายสองตั้งเสร็จแล้ว อันนี้ลิมก็จะเอามาให้ดูคนละกล่องนะคะ เพราะว่าเส้นเส้นคล้าก็จะเส้นใหญ่กว่ากล่องเมื่อกี้นะคะลิมสานหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแถวนะคะ ทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า นะคะ ก็จะเป็นแปดกับเก้านะคะลิมจะสานแค่นี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อไปก็คือลายตกกาบหรือว่าตีนเต่าด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือตีนเต่าด้านล่าง เสร็จแล้วเราจะมาสาน ตกกาบ เสร็จจากลายสองตรงนี้นะคะ เราก็จะมาสานลายตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ฉีดน้ำก่อนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ อันนี้วางไว้ด้านบนนะคะเสร็จแล้วเอาเส้นนี้ วางลงไปด้านล่างนะคะ ให้มันค่อมสามเส้นข้างล่างนะคะ เนี่ยค่ะ สอง สามนี่ค่ะ แล้วก็ยก เส้นสุดท้าย แล้วก็ เส้นนี้นะคะ วาง ลงไปหนึ่งเส้น แล้วก็ ยกเส้นสุดท้าย เสร็จแล้วก็ยกเส้นสุดท้ายขึ้นมาพร้อมกับเส้น นี้ เสร็จแล้วก็วาง เสร็จแล้วก็ยกเส้นนี้ ก็เส้นนี้ พร้อมกับเส้นนี้ แล้วก็ยกเส้นนี้ สลับแบบนี้ไปจน ครบรอบเลยนะคะทุกคน เส้นนี้
นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ พับเสร็จแล้วเป็นวงกลมนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะปุริมจะพาทุกคนมาพับปากนะคะ มาม้วนปากตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ปุริมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย